สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กศรีสนามชนโคบ้านทุ่งสงวันศุกร์ที่สิบหกสิงหาคมนี้นะครับ มีซ่องคู่เอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลกันนะครับ เริ่มจากคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับ โคข้าวงามอุดมทรัพย์หรือว่าไอ้ฐานคุณนะครับ ตัวนี้อายุหกปีชนะตุงโพมาหนึ่งไฟนะครับจนเลียมัดควัดโตกับเครื่องนะครับเพราะว่าโคดุกดังแปดเส้นเล็กหรือว่าคิงคองตัวนี้ก็เห็นขาดหน้าขาดตากันมันแล้วนะครับ ตัวนี้อายุแปดปีชนะมาสามไฟล่าสุดชนะตุงโพจนเรื่อยๆแทงต้นนะครับคู่นี้ ต้นเนี่ยต้องคูนะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอคิงคองนะครับมีประสบการณ์การบินมากกว่านะครับ ส่วนคู่เอกคู่ที่สองโคข้าวงามมาห้าลาบซ่องนะครับ ตัวนี้อายุสิบปีทายาทที่งงนะครับ ตัวนี้ชนมาแล้วห้าไฟนะครับล่าสุดชนะตุงซงนะครับยี่สิบสามนาทีนะครับจนเรื่อยๆแรงนะครับพ่อโค โนดงามศักดิ์สิทธิ์สยามนำใจนะครับหรือว่าไอ้สงกรานต์นะครับ ตัวนี้อายุหกปีนะครับจนมาแล้วสี่ไฟล่าสุดชนะเศร้าตรงสิบนาทีนะครับว่างยี่สิบนะครับ ตัวนี้ชนกับเครื่องนะครับคุณได้เซ็นพวกให้ไปทางไอ้สงกรานต์นะครับ ส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปด้วยครับ